สวัสดีครับผมบ้านนาstory คลิปนี้เรามาอยู่กับศักดิ์พัฒนานะครับ วันนี้ผมมาลากข้าวก็เลย มาคู่กับศักดิ์กันบ้างนะครับ หลังจากที่คู่กับคูโบต้ามาหลายเที่ยวแล้ว วันนี้มาคู่กับศักดิ์พัฒนา เดี๋ยวเราไปดูศักดิ์พัฒนา เกี่ยวข้าวกันนาปังนะครับ นาปังเดือนเมษา เราไปดูกัน อ่ะนี่นะครับ ตัวรถตัวนี้ก็ถ้าใครเพิ่งติดตามใหม่ก็ยังไม่รู้นะครับ ตัวนี้ก็ผ่านคลิปเรามาเยอะแล้ว เป็นศักดิ์พัฒนา ss สองร้อย นะครับ ตัวนี้ เป็นตัวเครื่อง เครื่องบล็อกใหญ่ของศักดิ์นะ เครื่องหกสูบนะครับ วันนี้มาลุย ข้าวนาปังตอน นาปังแล้งนะครับ เดือนเมษา นะ ก็ไม่มีอะไรมากวันนี้มาทำงานด้วยก็เลย มาถ่ายคลิป ให้ นานาได้ดูคนที่กำลังสนใจนะครับใครเข้ามาดูกำลังสนใจศักดิ์พัฒนาอยู่ก็เอาไปประกอบการตัดสินใจ ถ้า ถ้าใครสนใจค้นดูคลิปเก่าๆของผมได้นะครับ พิมพ์เข้าไปว่าศักดิ์พัฒนา ก็ส่วนใหญ่จะมีคลิปผมขึ้นอยู่นะครับ ก็ใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามในช่องบ้านนาstory นะครับ นี่นะ ก็มีอะไรดี มีอะไรให้ดูเรื่อยนะครับ อย่างนี้ ตอนนี้ก็ศักดิ์พัฒนา ss สองร้อย เครื่องหกสูบ หน้าปากรู้สึกจะสองเมตรยี่สิบ อุ้มขนาดหนึ่งตันห้านะครับ ถ้าใครยังไม่รู้ เครื่องก็ราวๆหนึ่งร้อยแปดสิบแรงม้า นะครับ ก็เป็นรถเกี่ยวขนาดกลางนะ ก็ ชุดขับเคลื่อนจะเป็นล้อนะครับ ล้อเหล็ก เป็นแท็กเหล็กนะ เป็นแท็กเหล็กอิสระ ซ้ายขวาเป็นอิสระหมดนะครับ เป็นเหมือนรถ รถ รถใหญ่ทั่วไปนะครับ จะไม่ค่อยเหมือน คูโบต้าหรือว่า จะคนละอย่างกันนะครับ จะไม่ใช่ล้อยาง ตัวนี้เป็นแท็กเหล็กนะครับ ก็ดีหนาแห้งนะครับ นี่นะ ก็ คันนี้ค่อนข้างถ่ายบ่อยอยู่นะครับ ปีหนึ่งปีที่แล้วนี่ก็ลงไปหลายคลิปอยู่ ปีนี้ก็เพิ่งได้มาร่วมงานกันนะครับ มาลากข้าวกันเลย พามาดูด้วย เดี๋ยวดูตอนทำงานกัน นี่ครับ ปากกว้างสองเมตรยี่สิบนะครับ ถ้าเกี่ยวข้าวนาปังนะ ผมบอกเลยว่า ค่อนข้างจะเหมาะสมนะครับ นาปังดิ้งนาเล็กๆนะ ตัวนี้ก็ข้าวเป็นข้าวจัดมินเบอร์ห้า นี่นะเสื้อทรงวงเอวนะครับ อุ้มขนาด หนึ่งจุดห้า ตันนะ เสียงเครื่องนี่กระหึ่มมากนะครับ ก็มีแต่งตูด ให้ฟางลงกลางรถนะ ก็ราคาจะอยู่ รู้สึกตัวนี้จะอยู่ร้านกลางๆนะครับร้านกลาง ก็ใช้ในครัวเรือนและรับจ้างนิดหน่อยผมว่าน่าจะเหมาะสมนะ แล้วก็ ถ้าเป็นนาวิ่งเล็กๆเนี่ย ที่ไม่ใช่นาทุ่งนะครับก็ เหมาะสมกับตัวตัวรถนะ อย่างเนี้ยนาในป่าในเขาเนี้ย ก็พอ พอได้นะครับ ข้าวค่อนข้างยากนิดนึงนะ มันเป็น ในป่าในเขาดีมันมีเขื่อนนะครับมีเขื่อนส่วนตัวที่เขาเป็นที่กว้างนะครับแล้วก็มีเขื่อน เขาก็เลยสามารถทำนาได้เป็นเจ้าเดียวนะ อู้โทรศัพท์ร้อนมากนะครับคลิปนี้ก็อาจจะไวๆนิดนึงเพราะว่า โทรศัพท์เนี่ยร้อนมากนะครับตอนนี้เดือนเมษายืนกลางแดดเนี่ยอุณหภูมิแทบจะสี่สิบกว่านะ ที่นี่จังหวัดสุโขทัยนะครับ เราอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยนะ อุณหภูมินี่ติดท็อประดับประเทศนะครับ ดูการทำงานนะครับข้างหน้าค่อนข้างเงียบนะครับศักดิ์พัฒนานี่ชอบอย่างหนึ่งก็คือ หน้ารถเนี่ยค่อนข้างเงียบมากนะครับ คนขับนี่แทบจะเงียบกริบเลยนะ ข้าวค่อนข้างหนาดีเลยครับแน่นดิ ข้าวแน่นนะครับ ใครกำลังเล็งอยู่นะครับก็ศึกษาข้อมูลกันให้ดีๆก่อน ตัดสินใจนะครับเพราะว่าเงิน เงินล้านกว่านี่ก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับ ก็ ถ้าชอบก็จัด อยู่ที่คนชอบนะครับรถแต่ละรุ่น รถนะมันพอดีพอใช้หมดนะครับ อยู่ที่คนชอบนะครับ แล้วแต่ถ้าเราอยากได้ก็ จัดไม่เป็นไรนะครับ ขอให้เราชอบนะครับ ส่งรถเนี่ยเป็น เหมือนบ๊อบบี้นะ เขาออกแบบให้เหมือนบ๊อบบี้ โอ้อีกสักรอบนะครับ แล้วก็ ขอจบคลิปเพราะว่า อากาศร้อนจัดนะกลางแดด โทรศัพท์เนี่ยร้อนจีเลยนะครับ ต้องมีสามสิบเก้า สี่สิบองศานะวันนี้สี่สิบกว่าๆนะครับ ดีที่มีลมนะ อ่า ดึงเครื่องเบาไปนิดนึงนะครับ อ้าวเดี๋ยวดูกันอีกสักรอบก็ฝากกดติดตามด้วย ช่องบ้านนาstory เจออะไรดีๆเดี๋ยวผมถ่ายมาให้ดู นี่นะ นี่ครับใกล้ๆชัดๆนะ คนขับก็อยู่นู่นนะ ก็ถ้าออกอย่างนี้ก็สามารถ ใช้รถพ่วงแล้วก็เอา แอล ห้าสิบ ลากได้นะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ร้อนนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยช่องบ้านนาstory สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ